ในสภาวะการที่หฤโหด ที่ซึ่งสภาพแวดล้อมทดสอบทั้งมนุษย์และเครื่องจักร มีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด และนี่คือโดรนตระกูล Matrice 200 โดรนจาก DJI ที่แข็งแกร่ง เชื่อถือได้ และอเนกประสงค์ที่สุดณปัจจุบัน ถูกพัฒนาด้วยความร่วมมือจากวิศวกร เกี่ยวกับอากาศยานไร้คนขับระดับแนวหน้า มันถูกออกแบบให้มีความสามารถที่หลากหลายสำหรับผู้ใช้งานระดับมืออาชีพ มีความต้องการเครื่องมือระดับพระกาฬ ถ้าคุณต้องออกแบบอากาศยานเพื่อรับมือกับสถานการณ์สุดขั้ว คุณอยากที่จะให้อากาศยานมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง ความสามารถในการทนต่อสภาพอากาศ ระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางด้วยกล้องคู่ แบตเตอรี่คู่เพื่อระยะเวลาในการบินที่ยาวนาน และเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้น คุณยังต้องการช่องเชื่อมต่อข้อมูลเพิ่มเติม รวมถึงการออกแบบอากาศยานที่กระทัดรัด พอที่จะนำไปใช้งานได้ทุกหนแห่ง ที่กล่าวมาโดรนตระกูล Matrice 200 ตอบโจทย์เหล่านั้นได้ทั้งหมด และเราจะนำท่านไปรู้จักมัน การออกแบบระบบแบตเตอรี่คู่แบบใหม่ รองรับการบินนานถึง 35 นาที ด้วยการติดตั้งกล้องตัวเดียว และด้วยแรงขับอันทรงพลังของ Matrice 200 ทำให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ถึง 2 กิโลกรัม ส่งผลให้คุณสามารถบินผ่านกระแสลมแปรปรวน พร้อมติดตั้งอุปกรณ์หนักได้ และด้วยการถ่ายภาพที่ทันสมัยผ่านเทคโนโลยีระบบกันสั่นของ DJI ที่รองรับการติดตั้งกล้อง Zenmuse X4S X5S Z30 Zoom หรือกล้องตรวจจับความร้อน XT ด้วยกล้อง FPV ช่วยให้นักบินเห็นภาพด้านหน้าของอากาศยาน ซึ่งช่วยเป็นอย่างมากในการบินในภูมิประเทศที่ซับซ้อน เมื่อพูดถึงการเก็บข้อมูลสำคัญ มีสองตาย่อมดีกว่าตาเดียว Matrice 210 รองรับการติดตั้งกล้องได้ถึง 2 ตัวพร้อมกัน เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด การบินด้วยกล้อง 2 ตัวเคียงกัน เพื่อเก็บข้อมูลภาพถ่ายต่างลักษณะในช่วงเวลาเดียวกัน คุณยังสามารถติดตั้งกล้องทางด้านบนของอากาศยาน เพื่อตรวจโครงสร้างสำคัญที่ซึ่งยากต่อการเข้าถึง ธรรมชาติไม่ได้สวยงามเสมอไป เราจึงได้เพิ่มคุณสมบัติในการปกป้องอากาศยานจากสภาพอากาศในระดับ IP43 Matrice 200 ยังถูกพัฒนามาเพื่องานสำรวจในภูมิประเทศสุดหิน ต้องขอบคุณการออกแบบแขนพับเพื่อความกระทัดรัดทำให้คุณพร้อมขึ้นบินได้ในไม่กี่นาทีหลังจากถึงพื้นที่ทำงาน แบตเตอรี่ 2 ชุดช่วยให้มีพลังงานเพียงพอ ในการปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัย ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย รวมถึงระบบสร้างความร้อนให้แบตเตอรี่ ที่ช่วยให้ทำงานได้อย่างราบรื่น แม้ภายใต้อุณหภูมิติดลบ Matrice 200 ไม่เพียงแค่ทนทาน แต่ภายในมันยังถูกบรรจุไว้ด้วยความฉลาดมากมาย ด้วย DJI Autonomy System ซึ่งคำนึงถึงความปลอดภัย และความเชื่อถือได้เป็นสิ่งสำคัญสูงสุดมาโดยตลอด ชิปประมวลผลภายในพลังสูง รับข้อมูลจากเซ็นเซอร์ 20 ตัว และอุปกรณ์ประกอบสำรองอย่างเพียงพอเช่น IMU 2 ชุด อุปกรณ์วัดความสูง 3 ชุด และอุปกรณ์วัดอุณหภูมิอีกมากมาย ที่ทำหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิของอากาศยาน และแบตเตอรี่ทั้ง 2 ชุด เซ็นเซอร์อินฟราเรดทางด้านบนทำหน้าที่ตรวจจับวัตถุทางด้านบนของอากาศยาน ระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางด้วยกล้องคู่ทำหน้าที่ตรวจจับสิ่งกีดขวางทางด้านล่าง และด้านหน้าของอากาศยาน Matrice 200 ยังมีความสามารถในการตรวจจับและหลบหลีกสิ่งกีดขวาง ส่งผลให้การทำงาน Inspect วัตถุระยะใกล้ทำได้ เร็วขึ้น ง่ายขึ้น และปลอดภัยขึ้น โดรน DJI ตระกูล Matrice 200 เป็นอากาศยานรุ่นแรกที่มี DJI AirSense โดยมีการติดตั้งอุปกรณ์รับสัญญาณ ADS-B เพื่อแสดงให้นักบินทราบถึงอากาศยานใกล้เคียงตามเวลาจริง ระบบจะรับข้อมูลจากอากาศยานใกล้เคียง และแจ้งเตือนเมื่ออากาศยานเหล่านั้นเข้ามาในห้วงอากาศที่คุณใช้งาน โมดูลช่องการสื่อสารเพิ่มเติม รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์เฉพาะทาง ให้อิสระคุณในการเก็บข้อมูลได้หลากหลาย Matrice 200 RTK ช่วยให้อากาศยานของคุณสามารถรักษาตำแหน่ง โดยมีความเที่ยงตรงระดับเซนติเมตร ต้องขอขอบคุณอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียม DJI DRTK ด้วยเทคโนโลยีที่มีความแม่นยำสูง DRTK ยังสามารถทนต่อการรบกวนของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับภารกิจเชิงพาณิชย์ ที่จำเป็นต้องบินใกล้โครงสร้างโลหะขนาดใหญ่ และสนามแม่เหล็กไฟฟ้า โดรน DJI ตระกูล Matrice 200 อากาศยานประสิทธิภาพสูงที่เชื่อถือได้ พร้อมทั้งความสามารถหลากหลาย เหมาะสำหรับงานเฉพาะทางทุกรูปแบบ แม้ว่างานจะยากเพียงใดก็ตาม